เกรงว่าโจรผู้ร้ายก็จะมาแย่งชิง แต่บุญไม่ต้องรักษาเป็นหรือตายมีอยู่จริง ไม่มีใครเขาแย่งชิงเพราะความจริงเราต้องทำเองบุญจะสำเร็จต้องอยู่ที่เราทำอยู่ที่ใจมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นแน่วแน่ ที่สำคัญมีความเชื่อมีความศรัทธาในการทำบุญสิ่งงานอาคุณงามความดี
ก็ขอกราบท่านพ่อ
เชื่อว่าทำดีต้องได้ดี ถ้าทำกรรมไว้ที่เป็นกรรมร้ายก็ต้องยอมรับผลกรรม
ประคุณศิษย์ของเรานะครับท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ ท่านใดที่เคย
บางคนอาจจะมีการค่อนแคะว่า
มาทำบุญนะครับ มาทำบุญ นี่แหละครับก็ถึงจะบอกว่า เราเป็นพ่อเป็นแม่นะครับเราต้องเริ่มให้เขารู้ว่าเราต้องมาทำบุญนะครับทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลกันเอาไว้นะครับ
คลุกฝุ่นอยู่เบื้องล่าง ฉะนั้นคนที่ทำชั่วและยังได้ดีมันก็เหมือนกับไฟใต้ถ่าน ซึ่งไม่นานมันก็ร้อน สาเหตุที่ยังไม่ดีอาจจะเป็นว่าบุญเก่า
ใครอยากได้บุญอยากมีความสุขก็ทำในเรื่องดีคิดดีทำดีประกอบดีนั่นบุญจะตามมา ตามที่ท่านกล่าวไว้ว่ารักษากายวาจาใจอย่าได้ประมาท ปฏิบัติศีลธรรมนำวิถี จะมีแต่ความสุขทุกเวลาทุกนาทีด้วยอำนาจความดีที่มีติดตน ว่าอันบุญธรรมกรรมแต่งแสดงเอาไว้ว่า บุพกรรมจะนำมาพาให้ผล กุศลกรรมส่งดีเป็นสีตนอกุศลจะส่งชั่วที่ตัวเราทำนะไม่มีใครกินข้าวเผื่อเราสำเร็จหรอก ไม่มีใครกินขนมแทนเราได้สำเร็จนอกจากเราจะเป็นผู้กินเองรับประทานเองบุญก็เช่นกัน
นะมามิอายันตุโพนะโต เทวสังฆายโยอุปาติสมิง ทิสาภาเวจัตตโรเทวา จันโทจะสุริโยจะ อินโทจะพมมาโนจะ เสยยทีตังทิโตจะสุรโขจะ เทวเสโขจะเทวปุญญโต เอเตจัตตโรเทเวตามหาเทวา พุทธปัสนาธรรมปัสนาสังฆปัสนา พุทธภารวตาธรรมภารวตา